สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในช่อง Facebook Live นะครับ เช้านี้ตรงกับเช้าวันพฤหัสบดี ที่ 25 สิงหาคม 2565 นะครับวันนี้ก็อยู่ที่ฟาร์ม ของน้าตุ่มนะครับ ฟาร์มนี้เราเคยมาจับนะครับ เมื่อก่อนวันแม่นะครับ ประมาณวันที่ 11 นะครับ ผมถ้าจำไม่ผิดประมาณวันที่ 11 12 นะครับ ช่วงนั้นที่เอากุ้งไปให้
หมดเลยพอ พอแล้วครับพอแล้ว เบิดบ่
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
เบิดเอาตามมาอีกทีนึง
ที่ในตัวเมืองกาฬสินธุ์แล้วก็ที่อำเภอสมเด็จ
เอาเบิดเดียวเลย เออ
อำเภอ สามชัยแล้วก็อำเภอคำม่วงนะครับ
เอาอย่าเอาออกมา
ตอนนั้นนะครับ ยังจำได้อยู่ฟาร์มตรงนี้ ก็เป็นกุ้งล็อตเดียวกัน
น้ำจากกระงุ้ม
ชุดเดียวกันนะครับ กล้อง <laughs> กุ้งล็อตเดียวกันกับมื้อนั้นอันเดียวกันชุดเดียวกันนะครับ อัตรา3เนี่ยยิงออกกัน50 56อันละ56หัก4เอาขึ้นไม่ก็ดู
มา
56หัก4นะ56หัก4เหลือ52โอเคครับ โอเค เช้านี้อากาศเย็นสบายดีมากนะครับไม่มีแดดเลยนะครับ แต่ว่าก็ อากาศก็ครึ้มๆ ฝนตั้งเค้าลางมาแล้ว <laughs> น่าจะส่งผลต่อ ยอดขายนะครับผมถ้าฝนตกเนี่ยก็เรียบร้อยเลยนะครับฝนตกก็ ประชาชนก็ไม่อยากออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ วันนี้ขอบคุณออเดอร์น้องเปอร์ด้วยนะครับน้องเปอร์นี่อยู่ที่มุกดาหารนะครับผม น้องเปอร์อยู่ที่มุกดาหารนะครับ ใต้สะพานนะครับใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับผม ใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวก็มีอาหารหลากหลายนะครับมีเนื้อย่างมี อาหารทะเลรวมทั้งกุ้งก้ามกรามกาฬสินธุ์ด้วยไปบริการตรงนั้นนะครับ เนี่ยครับมุกดาหารนะครับผม โอเคนะครับ ชาวมุกดาหารนะครับผมที่อยู่ในตัวเมืองนะครับ ออกมาทางฝั่งทางทิศเหนือมา ที่ โอเคนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากครับเปลือกแข็งนะครับโอเค ครับเปลือกครับ โอเคครับผมอันนี้น้องเปิ้ลครับผมโอเคครับ เดี๋ยวแพนให้ดูที่ฟาร์มสดๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เกษตรกรที่บ้านโพธิ์ศรีนะครับตำบลบัวบานเนี่ยเลี้ยงกุ้งกำกามเยอะนะครับผมนู่นนะครับ ถึงสุดขอบฝั่งตรงโน้นนะครับขยับออกไปอีกนิดนึงก็จะเป็นตำบลนาเชือกนะครับ อันนี้เป็นบ่อกุ้งก้ามกรามนะครับที่ประชาชนเลี้ยงไว้ โอเคนะครับ ถ้าอากาศอย่างนี้นะครับก็ <laughs> ไม่ค่อยใจไม่ค่อยดีนะครับผมเกรงว่าคนจะไม่ ออกมากินกุ้งกันนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม โอเค ครับ เอาจับกันสดๆเลยนะครับผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ ออเดอร์นะครับก็คือน้องเปอร์นะครับน้องเปอร์ที่ มุกดาหารนะครับก็คือร้านเนี่ยจะอยู่บริเวณใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะครับก็จะมี บุฟเฟ่เนื้อย่างนะครับมีอาหารทะเลนะครับรวมทั้งกุ้งกามกามไปบริการด้วยชาวมุกดาหารที่สัญจรผ่านไปมาบริเวณตรงนั้นก็สามารถไปใช้บริการได้อ้าวก็นี่ครับผมข้างหลังเป็นบ่อกุ้งเลยนะครับ ครับ คุณออเดอร์ด้วยวันนี้สุขใจฟาร์มกุ้งกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ไม่มีออกต่างจังหวัดนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้นะครับมีแล้วนะครับที่อำเภอเมืองสวงแล้วก็ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับสั่งเข้ามาแล้วขอบคุณมากๆครับผมขอจบเพียงเท่านี้ ครับสวัสดีครับ